จะชวนมากินขนมสอดไส้กัน ขนมโบราณในตำนาน Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ค่ะ มาดามดะห์เองนะคะ ก็จะนายต่อประนามเนื้อเชื่อตระส่ง เฮ้น้อง น้องนี่บ้านน้องเขาเรียกว่าอะไรคะ แต่บ้านมาดามดะห์เรียกตะปงบุกุค่ะ ว่ามาดามดะห์ไปปงบุกุค่ะ วันนี้ไปเหมามาเลยจ้ะ มีแค่นี้เองค่ะ มาถึงสงขลา มากินตะปงบุกุริมทะเลค่ะน้อง หรอยไม่หรอยไม่รู้นะน้องนะ ลองมาชิมดู ตาลองมาชิมแลตาน้อง ตะปงบุกุ ขนมพุ่ม เอ๊ะ ภาษาใต้ ภาษามลายูเขาเรียกว่าอะไรคะ นี่ตะปงบุกุเขาเรียกว่าอะไรคะ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูค่ะ นี่สั่งพิเศษเลยค่ะ สั่งพิเศษเลย จะให้กินค่ะ หรอยไม่หรอยไม่รู้น้อง เนื้อเต็มๆ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้แพงมาก อันหนึ่งนี่ 5 บาท เมื่อก่อนน่ะ 3 บาท ขนาดเท่านี้ เดี๋ยวนี้ 5 บาท แพงไหม เออ นี่จ้ะน้อง ให้ดู เรากินหนึ่งคำพอ อันนี้เหมามาค่ะ เหลือแค่นี้ นี่เหมารอบสุดท้ายคือหมดแล้ว น้องเว้ย ตะปงบุกุจ้า อร่อยน้อง เอื้อนมากค่ะ ทั้งหมดสั่งมา 20 ลูกค่ะน้อง แต่มันหรอย หรอยเลยน้อง หยุดไม่ได้เลย หรอยนี่ จะให้ดูไส้ จะให้ดูไส้น้อง เออ ดูไส้ค่ะ ดูไส้จ้ะน้อง นี่ดูไส้จ้ะ เออ หรอยแรง หยุดไม่ได้เลย อ่ะ ดูกินไส้แล้วจะบอกว่าขนมแบบเหนียวมาก นุ่มมากน้อง เออ ให้ดูไส้ค่ะน้อง มะพร้าวล้วนๆ เลย มะพร้าวสดๆ มะพร้าวอ่อนมาก นี่เลยน้อง หรอยไม่หรอยไม่รู้แล้วน้องอ่ะ หรอยไม่หรอยไม่รู้แล้วน้องเออ คำเดียวจบน้อง คำเดียวเลยจบเลยน้องเออ หรอยน้อง โอ้ย หรอยเลยน้องเอ๋ย หรอยจริงๆ เลยน้องเอ๋ย มา ช้อนละคำค่ะ โอเคน้อง ดูจากทั้งหมดน้อง จากที่กันกินเลยน้อง น้องเออ ดูเลยค่ะน้อง นี่กินคนเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดามดะห์พาไปกินขนมอย่างอื่นต่อ อยากจะให้มาดามดะห์ไปกินอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์และอย่าลืมฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย